นี่คือสรุปเรื่องผักกระดุมเงินครับ สมุนไพรพื้นบ้านที่ซ่อนคุณค่าเอาไว้แบบ ไม่น่าเชื่อเลยคุณ เคยเห็นไหมครับ ต้นไม้เล็กๆ ที่มีดอกกลมๆขาวๆ คล้ายกระดุม ขึ้นอยู่ตามริมรั้วบ้าน ใช่เลย เราเห็นกันจนชินตา แต่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่านี่แหละคือของดีจากธรรมชาติเลย แล้วมันพิเศษยังไง มาดูกัน สาม ข้อหลักๆ เลยนะครับ อย่างแรกเลย มันเป็นสุดยอดสมุนไพรบำรุงเลือด คือธาตุเหล็กมันสูงมาก ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงโดยตรงเลย ใครที่แบบว่ารู้สึกหน้ามืดบ่อยๆ เลือดน้อยเลือดจางนะ ตัวนี้เหมาะมาก แถมยังช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แก้ปัญหามือเท้าเย็นได้ด้วย ข้อ สอง นอกจากบำรุงข้างในแล้วเนี่ย มันยังช่วยซ่อมแซมร่างกายได้ดีมากๆเลย ในผักกระดุมเงินมันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ มันจะเข้าไปฟื้นฟูเซลล์เราให้กลับมาแข็งแรงทำให้เราฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าได้เร็วขึ้น แล้วที่เด็ดก็คือ มันช่วยสมานแผลได้ด้วยนะ พวกแผลถลอกเล็กๆน้อยๆแหละหายเร็วขึ้นเยอะเลย และสุดท้ายมันมีฤทธิ์เย็นครับ เหมือนเป็นแอร์ธรรมชาติให้ร่างกายเราเลย ช่วยลดความร้อนในตัว แก้ร้อนใน แล้วก็ยังช่วยขับปัสสาวะอ่อนๆ ช่วยไล่น้ำส่วนเกินออกไป ใครที่ตื่นมาหน้าบวมตัวบวมบ่อยๆ น่าจะชอบ ส่วนวิธีทานก็ง่ายมาก จะกินสดกับน้ำพริก เอาไปผัด ใส่แกง หรือต้มเป็นชาก็ได้หมดเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะ ผักกระดุมเงินก็เหมือนเป็นยาและวิตามินจากธรรมชาติที่อยู่แค่หน้าบ้านเรานี่เองครับ